เฮ้ยลือ
เฮ้ย
มึงแน่ใจว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงอะ
เอ้ามึงดูเอาสินี่ต้นอะไรนี่ผ้าสามสีเขาผูกไว้เพื่ออะไรเราเห็นไหมน่ะเจ้า
พูดดีๆก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วพูดดีๆ
อะ เอา ก็นี่ของจริง
ไหนอะหวยมึงอะ
นี่ไงเดี๋ยวนี่ขูดให้ดู
ยังไม่เลิกยังไม่เลิกยังไม่เลิกถูดีๆ มันจะได้เจอหวยเพราะมึงเนี่ย ขึ้นไหม
เฮ้ย ยังวะยังวะยังวะ
ถ้าเป็นอย่างอื่นมึงถูขนาดนี้ขึ้นแล้วนะ
ยังวะ เฮ้ย
ขึ้นไหมไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นวะเฮ้ยทำไงดีวะ
กูว่าต้องมีตัวช่วย
อะไรอ่ะ
แป้งกูเห็นเขาโรยแป้ง
เอาจัดเลยเพื่อนโธ่จะไม่ยากแล้วล่ะเพื่อนเอ้ย
มึงถูแล้วกูโรย
อ่ะ โอ้เต็มเต็มเลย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 
เห็นหวยแล้วเหรอเห็นหวยแล้วเหรอ
เห็นแป้งเต็มหน้ากูเลยล่ะไอ้สัส
มึงไปโดนแป้งตอนไหนเนี่ย ไอ้กูพามาหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มึงก็มาตลกกับกู
โอ้โหเอ้ย
แล้วเมื่อไหร่จะได้หวย
ขูดหาพ่อเหรอกูแสบผิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเห็นแล้วเฮ้ยมึงดูดิ
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรไหน
เนี่ย ขูด
หา
หา พ่อ
มึง
มึง
เหรอ
เหรอ ฮ่า
ด่าพ่อมึง
ไอ้สัส เฮ้ยไม่ใช่
ก็เขาบอกว่าพ่อมึงเหรอ
คำว่าพ่อนี่นำหน้าคือเลขนะเว้ย
เลขอะไรพ่อเลขอะไร
อ้าว พ่อนี่เลขหนึ่ง
รู้ได้ไง
เอาพ่อนำหน้าไหมล่ะพ่อนำหน้าแม่ไหมล่ะเป็นช้างเท้าหน้า
ที่บ้านกูแม่กูนำหน้า
กูอยากให้มีแม่มาด้วยไงสรุปแล้ว1 4 7 5
รู้แน่ว่าเลขสอง
เฮ้ยแต่บางครั้งพ่อก็ขึ้นเหมือนกันนะ
บางครั้งแม่กูก็ขึ้น
เฮ้ยผัดกันเขาผัดกันขึ้น
ขยมไม่หยุดเลย
เดี๋ยวเมื่อคืนเนี่ยกูสังเกตดูพ่อกูขึ้นอย่างเดียวเลย
พ่อมึงเงียบ
นั่นแหละ เชื่อกูมึงเชื่อกู
ชัวร์นะเนี่ยรวยนะเราจะรวยนะ
รวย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 มึงเชื่อกูมึงเชื่อกูโอ้ยนั่งนานเหยียดตะคริวแดกไข่แล้วบริษัท
รวยนะ
นี่มึงยังจะตีเป็นเลขกันได้อีกเหรอเนี่ย สุดยอดจริง
หมุนปั๊บ รับปั๊บ เล่นผ่านมือถือสมัครใหม่ เปิด 200 รับ 400 บาท ต้องไลน์ @slot-999